สวัสดีครับ จาก เอส บี Motor เหมือนเดิมนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีรถบรรทุกน้ำมัน รถบรรทุกน้ำนะครับ สิบล้อมารีวิวให้ชมกันนะครับ สำหรับใครที่กำลังหารถน้ำสิบล้ออยู่นะครับ หรือไปใส่น้ำมันนะครับ คันนี้นะครับมีแนะนำนะครับ เป็นสิบล้อ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ สำหรับคันที่ถ่ายอยู่นี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ คันนี้เพิ่งถ่ายเดือนมิถุนายน หกสี่ นะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะว่ามีรถบรรทุกน้ำสิบล้อไหม ก็คันนี้นะครับเพิ่งมานะครับ อ่า คันก่อนหน้านี้ที่เคยลงไปแจ้งก่อนนะครับ ว่าขายไปหมดแล้วนะครับ บางคนอาจจะเลื่อนไปดูคันก่อนหน้านี้ก็แจ้งก่อนนะครับ ถ้าหลังก่อนมิยอหกสี่นี้ขายไปหมดแล้วนะครับ ไม่มีใช้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมใช้เองก็ยังไม่มีเลยนะครับ ตอนนี้จะใช้งานรถน้ำก็ต้องไปหายืมคนอื่นนะครับ อ้าว แต่ไม่เป็นไรครับ เอส บี Motor ก็แบ่งๆกันใช้ครับ ถ้าใช้เองด้วยแบ่งกันขายด้วยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็น นิสสัน ยู ดี นะครับ นิสสัน ยู ดี สิบล้อนะครับ หรือบางคนเรียกว่า นิสสัน คอนวอยนะครับ มีใช้กันเยอะนะครับ ในท้องตลาดบ้านเรา เป็นสิบล้อ เป็นหกล้อก็มีนะครับ โฉมคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมไฟตาเหลี่ยม มีใช้กัน ปัจจุบันก็ยังมีวิ่งกันเยอะอยู่นะครับ นิสสัน ยู ดี มีทั้งรุ่นสิบล้อ หกล้อ เพลาเดียว สองเพลา เป็นรถบรรทุกดัม เป็นรถบรรทุกน้ำ เป็นรถเทรลเลอร์ เป็นรถเครน ได้หมดนะครับ ตัวนี้อเนกประสงค์นะครับ ตัวนี้สังเกตมีท่อไอเสีย ท่อไอเสียออกหน้านะครับ อ่า เนื่องจากเป็นรถบรรทุกน้ำมัน เขาจะป้องกันไอเสียออกด้านหลัง เพื่อ safety ระบบ safety นะครับ ตัวนี้ออกหน้า หรือบางคนจะต่อออกท้ายเดิม เหมือนเดิมก็ได้นะครับ อ่า แจ้งก่อนนะครับ คันนี้เป็นรถบรรทุกน้ำมัน สิ่งที่คุณจะได้ก็คือถังน้ำที่สภาพดีไม่เป็นสนิมนะครับ เพราะว่าเดิมใส่เป็นน้ำมันนะครับ ข้างในจะไม่มีสนิม สำหรับใครที่หารถบรรทุกน้ำมันหรือจะเอาไปดัดแปลงเป็นรถบรรทุกน้ำ คันนี้ใช้งานได้เลยนะครับ เปลี่ยนแค่ปั๊มเดิมนะครับ จากปั๊ม สุญญากาศเป็นปั๊มน้ำธรรมดานะครับ ก็ใส่บรรทุกน้ำได้เลยเหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่อยากเอารถบรรทุกน้ำไปรถถนนนะครับ ตัวนี้เป็นระบบเบรกจิฟฟี่นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมพาดูมีหม้อลมเบรก หม้อลมใหญ่คู่นะครับ เป็นเบรกจิฟฟี่พวงมาลัย power นะครับ ส่วนหัวรถนี้มีแคปนะครับ หัวรถมีแคปไฟตาเหลี่ยม ไฟเลี้ยวอยู่ทั้งด้านบนไฟหน้า แล้วก็ด้านแก้มด้านข้างนะครับ คันนี้สภาพยางนี้ บอกก่อนนะครับว่าใช้งานได้เลย ยางดอกยังเต็มอยู่นะครับ ไม่จำเป็นไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ยังใช้งานไปได้สักปี ปีสองปีนะครับ วิ่งมาเยอะก็ใช้งานได้นะครับ หรือถ้าใครซีเรียสอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะครับ แต่ไม่จำเป็นก็ได้ครับ ถ้าเราไม่จำเป็นต้องเปลืองเงิน เราก็ใช้ยางเส้นนี้ไปก่อน เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะขับ โชว์ให้ดูนะครับ สาธิตให้ดูว่าขับรถใช้งานเป็นยังไง เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน ตัวนี้ส่วนของแชสซีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลย แชสซีตัวนี้แชสซีเดิมเลยนะครับ แชสซีเดิม สภาพนี้ผมประเมินให้เลยว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้น ไม่มีผุนะครับ เนื่องจาก เป็นรถน้ำมัน <laughs> ไม่ไม่โดนน้ำนะครับ ไม่ใช่รถน้ำเดิม ของเขาไม่โดนน้ำก็เลยแชสซีจะสวยหน่อย ตัวนี้สวยทั้งนอกในเลยนะครับ มาดูคันจริงได้เลย คันจริงจอดอยู่ที่จังหวัดอุบล อำเภอเมืองนะครับ มาดูได้เลยสำหรับใครที่อยากมาชมดูรถนะครับ มีสภาพยางด้านหลังนี่มีตัว เหมือนอ่าถังดับเพลิงนะครับ ใส่ไว้ให้ นี้ความจุของเขานี่พิกัดความจุ หนึ่งหมื่นหกพัน ลิตรนะครับ ตัวนี้ ใส่ได้เยอะเลย หนึ่งหมื่นหกพัน ลิตร ถังสวยนะครับ เนื่องจากเป็นถังที่บรรทุกน้ำมันก็สภาพเขาจะตรวจเช็คค่อนข้างพร้อมหน่อย ส่วนนี้ด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายกันชนท้าย ไฟท้าย ไฟถอยมีครบหมดนะครับ ไฟท้ายไฟเลี้ยวใช้งานได้หมดนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้เลย ขับได้เลย พร้อมใช้ พร้อมยางอะไหล่นะครับ เดี๋ยวผมพาดูดอกยางอะไหล่ เป็นยางบั้งนะครับ ดอกยังเต็มอยู่นะครับ ดอกเต็มเต็ม อ่า ที่ผมแหย่นิ้วเข้าไปให้ดู อ่า มีดอกอยู่นะครับ นี่สภาพถังด้านหลังนะครับ นี่อีกข้างหนึ่ง ตัวนี้เป็นสิบล้อเพลาเดียวนะครับ สังเกตนะครับ เพลาเดียว มีเพลาเขา เพลาเขาอยู่ด้านหน้า ด้านหลังนี้เป็นเพลาลอยนะครับ ไม่มีเพลาขับ เป็นเพลาเดียวไม่ใช่สองเพลานะครับ ต้องแจ้งก่อน แล้วก็สภาพชัสซีอีกด้านหนึ่ง ที่ถังดับเพลิง นี่ครับ สภาพชัสซีอีกด้านหนึ่ง สภาพสวยนะครับ ชัสซีเดิมนะครับ ไม่ได้ทำสี ไม่ได้โปสีมานะครับ ตัวนี้รับประกันชัสซีนะครับ ชัสซีผมรับประกันให้เลยว่า คันจริงชัสซีสวย ทั้งนอกทั้งในนะครับ แล้วก็สวยทั้งเส้นนะครับ หัวจดท้าย ไม่ ถ้าเกิดชัสซีไม่สวยนี่รับประกันคืนเงินให้เลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เห็น นี่เป็นถัง อ่า เป็นปั๊มนะครับ ไม่ใช่ถัง เป็นปั๊มสูญญากาศสำหรับ อ่า เติมน้ำมันนะครับ ดูดน้ำมัน จ่ายน้ำมันนะครับ พร้อมหัวจ่ายนะครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหัวจ่ายเลยนะครับ มีหกหัว ตัวนี้เป็นถังน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับ อ่า มีสภาพอีกด้านหนึ่งครับ บันไดขึ้นหัวเก๋งนะครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านในห้องโดยสาร ตัวนี้เป็นกระจกมือหมุนนะครับ กระจกมือหมุนเป็นเบาะหนังนะครับ เบาะหนังพร้อมแคปด้านหลังคนขับ มีที่วางของที่นอนนะครับสำหรับพนักงานขับ ที่เก็บของเบาะกลางนะครับ เปิดพับได้ คอนโซลอยู่สภาพครบนะครับ เดี๋ยวผมจะดูอีกด้านหนึ่ง เดี๋ยวผมพาดูชมอีกด้านหนึ่ง สภาพประตูเปิดปิดได้ปกตินะครับ ตัวนี้ขับได้เลยนะครับ แจ้งก่อนรถพร้อมใช้ขับได้เลยขับกลับได้เลย มาแต่ตัวครับคันนี้ ไม่ต้องอะไรมาก เบรกลมเบรกจิฟฟี่ละพวงมาลัย power ละ มีแอร์นะครับคันนี้ แจ้งก่อนนะครับ คันนี้มีแอร์แต่แอร์ไม่เย็นนะครับ น่า น่าจะไปเช็คระบบเติมน้ำยา เช็ครั่วซึมนิดหน่อยก็ใช้งานได้นะครับ มีแอร์นะครับ มีส่วนด้านบนนะครับ ด้านบนเก๋ง พยายามปรับแสงให้ อ่า ไม่มี ไม่มีรั่วนะครับ มีรอยคราบการใช้งานบ้างนะครับ เก่าเนื่องจากการใช้งาน สภาพภายในเบรกคันเร่งนะครับ เดี๋ยวผมไต่ขึ้นดูด้านบนให้ ตัวนี้ เลขไมล์อยู่ที่ สามแสน สามแสนสองนะครับ สามแสนกว่านะครับคันนี้ คันนี้คัน คันนี้เจ็ด อ่า หัวเกียร์นะครับ พวงมาลัยเป็นสองก้านนะครับ พร้อมใบปัดน้ำฝน ไฟเลี้ยวด้านนี้นะครับ ระบบการใช้งาน เอ ไอ ตรงนี้นะครับ ล็อกแป๊กตัดไฟอยู่นี่มีปิดไฟนะครับ แล้วก็ทัศนวิสัยนะครับ ค่อนข้างจะมองเห็นง่ายนะครับ นิสสันจะค่อนข้างกว้างเลย โอเค เดี๋ยวผมพาสาธิตขับให้ชมดูนะครับอ้าว มาถึงขั้นตอนการทดสอบขับให้ดูนะครับ รถคันนี้ขับเป็นยังไง อ่า นี่ตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะครับ ถ้าฟังอยู่จะได้ยินเสียงเครื่องนะครับ เมื่อสักครู่นี้เสียงเบรกปั๊มลมนะครับ ตัวนี้จิฟฟี่แท้นะครับ จิฟฟี่แท้ มีเสียงเบรกเสียงเบรกลมใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้เบรก เบรกอยู่แน่นอน อ่า ได้ยินไหมฮะ เสียงเบรก ตัวนี้เบรกลม อ่า พร้อม ตัวนี้มีสัญญาณถอยด้วยนะครับ เวลาถอยจะมีเสียงออดนะครับ ตัวนี้เครื่องไม่หลวมนะครับ เครื่องไม่หลวมไม่มีควันขาวนะครับ ท่อไอเสียเขาอยู่หน้า สังเกตนะครับ ผมซูมให้ดู ท่อไอเสียเขาจะอยู่หน้า เห็นไหมฮะ ท่อไอเสียอยู่หน้า จะไม่มี จะไม่มีควันนะครับ เนี่ย ปลายท่อไอเสียตรงนี้ อ่า นี่คือติดเครื่องขับนะครับ เดี๋ยวเร่งขับให้ดู อ่า ตัวนี้เครื่องยังไม่หลวมนะครับ เป็นเครื่องหกสูบนะครับ ตัวนี้เปิดไฟหรี่ไฟหน้านะครับ ใช้งานได้ปกติ ตัวนี้ขับทางไกลได้เลยนะครับ เบรก หัวทิ่มเลย ไม่ต้องห่วงเรื่องระบบเบรกนะครับคันนี้ระบบเบรกใช้งานได้เลยนะครับเบรกค่อนข้างดีถังสภาพดีแชสซีดี เครื่องดีนะครับไม่ ไม่หลวมนะครับ สภาพยางก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมยางอะไหล่นะครับ ระบบเบรกทำงานนะครับ เดี๋ยวผมถอยหลังมาให้ชม จะได้เห็นหลายๆด้านนะครับ ตัวนี้เรื่องอะไหล่ไม่ต้องห่วงนะครับอะไหล่นี้มีเยอะในท้องตลาดทั้งอะไหล่ใหม่อะไหล่เก่าเชียงกงมีนะครับนิสสันยูดีก็ได้เรื่องอะไหล่ค่อนข้างจะอ่าไม่แพงนะครับอะไหล่ไม่แพง ยูดีอ่าอาจจะ ไม่เยอะเท่าอีซูซูแต่อะไหล่ก็หาง่ายแล้วก็อะไหล่ไม่แพงนะครับ มีทั้งมือหนึ่งมือสองเชียงกงมีหมดนะครับ อะไหล่สำหรับนิสสันยูดีหรือนิสสันคอนวอยนะครับตัวนี้บางคนเรียกคอนวอย สำหรับใครที่จะไปเปลี่ยนเป็นถังน้ำก็เปลี่ยนแค่ปั๊มน้ำนะครับแต่ใช้ได้นะครับบีบแต่ โชว์เลย เปลี่ยนปั๊มน้ำนะครับใส่เป็นปั๊มน้ำไฟเบรกใช้ได้นะครับเมื่อสักครู่ติดอยู่ ไฟถอยใช้ได้ติดนะครับแล้วก็เปลี่ยนปั๊มน้ำจากปั๊มสุญญากาศเป็นปั๊มน้ำสูบน้ำธรรมดานะครับก็ใช้สูบน้ำใช้ได้เลยนะครับ ปั๊มน้ำเดี๋ยวนี้ก็ไม่แพงนะครับ หลักพันก็มีแล้วนะครับของใหม่ ของใหม่ติดตั้งสูบได้เลยใส่น้ำตัวนี้ หนึ่งหมื่นหกพัน ลิตรสำหรับใครที่ไม่อยากสูบบ่อยก็คันนี้เลยนะครับแนะนำก็คือเอาไปก็ สูบน้ำทีเดียวนี้ ลดได้เยอะเลย ปีนี้มีแนวโน้มว่าจะแรงด้วยครับปีนี้ ปกตินี่ผมเช่าให้เช่าปกติถ้าเป็นรถน้ำแบบนี้นะครับมีสเปรย์น้ำด้านท้ายมีรถน้ำสูบน้ำได้ก็วันหนึ่งก็ หกพัน หกพันห้า เจ็ดพันนะครับ อย่างต่ำๆนะครับวันหนึ่งวิ่งไม่ไกลนะครับถ้าวิ่งไกลก็อาจจะราคาหนึ่ง เพราะราคาเพิ่มนะครับ ตัวนี้มีเอกสารเล่มทะเบียนนะครับคู่มือจดโอนได้เลยมีเล่มแท้เลยแล้วก็ รถเดิมเครื่องเดิมแชสซีเดิมนะครับ ดูสาธิตขับให้ดูเดี๋ยวผมจะพาดูภายในเครื่องยนต์นะครับ อ้าวมากันดูต่อในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นี้เป็นเครื่องยนต์เดิมของของคันนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์นิสสันนะครับ รหัส เอ็น อี หก นะครับ หกสูบนะครับ เอ็น อี หก หกสูบ พร้อมนี่ตัวนี้ปั๊มลมนะครับปั๊มลมเบรกฟี่อ่าของเขาเลย เครื่องตรงรุ่นนะครับ เครื่องเดิมมาแต่แรกกับรถเลยนะครับ ไม่ได้ไม่เคยเปลี่ยนเครื่องนะครับ เลขเครื่องตรงนะครับ เลขเครื่องตรงตัวนี้มาในรหัส เอ็น อี หก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงก็ไม่ต้องห่วงนะครับสำหรับรถบรรทุกน้ำก็เหลือเหลือกินนะครับเบรก เบรกลมปั๊มลมพร้อมนะครับพวงมาลัย power มีปั๊ม power นะครับอ่าตัวนี้ปั๊ม power พวงมาลัย power ครบเลยแล้วก็เดี๋ยวผมจะดูการวัดให้นี่ ตัวนี้การวัดนะครับ ตัวนี้ติดเครื่องอยู่นะครับ ไม่มีไอนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูเลย ตัวนี้ไม่มีไอนะครับ ไม่มีไอเสียติดเครื่องอยู่นะครับ เครื่องหมุนนะครับเนี่ย เครื่องหมุน ไม่มีไอเสียนะครับ จากการวัดค่าเครื่องไม่ดีนี้มีไอเสียดันออกมานะครับ ตัวนี้เครื่องดีนะครับ น้ำไม่ดันหม้อน้ำน้ำไม่ดัน ปั๊มลมพวงมาลัย power ใช้งานได้ปกตินะครับพวงมาลัยไม่หอนนะครับ ปั๊มแน่นแล้วก็ถังที่สำคัญที่สำคัญ ตัวนี้ไฟไฟติดนะครับ ไฟติดอยู่ ที่สำคัญถังนี่สวยเลย เปี้ยเลย ผมอยากให้มาเห็นตัวจริงนะครับ ถังนี่สภาพนี่เปี้ยเลย ไม่มีรั่วเลย ไม่มีซึมเลย หัวน็อตกิ๊บเลย ไม่มีสนิมเลยครับซีสวยนะครับ เดี๋ยวผมพาดูแท็กซี่ช่วงหน้า นี่แท็กซี่ช่วงหน้านะครับแท็กซี่สวยนะครับ ที่เห็นคราบน้ำมันนี้คราบเติมน้ำมัน power นะครับ ไม่ได้รั่วนะครับ เติมน้ำมัน power ใส่ เห็นไหมคราบน้ำมันไม่เฉยแท็กซี่สวยนะครับ สวยทั้งเส้นไม่เป็นสนิมไม่ใช่ขนมชั้นนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างจะเดิม ก็ สำหรับใครที่หารถบรรทุกน้ำอยู่นะครับ ผมแบตผมใกล้หมดแล้ว ก็ลองมาดูนะครับ ที เอส บี Motor อยู่ที่จังหวัดอุบล คันนี้ผมขอเปิดราคาไว้ที่ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับสำหรับใครที่หารถบรรทุกน้ำอยู่ก็มาดูกันได้นะครับ มาทดลองขับดูได้ หรือจะ ให้ไปจัดส่งก็ตามระยะทางนะครับ ใครอยู่ที่จังหวัดไหนก็โทรปรึกษาได้นะครับ เบอร์โทร ไลน์ Facebook เดี๋ยวผมจะ ฝากไว้ใต้ลิงก์วิดีโอนะครับ พร้อมรายละเอียดรถ ยังไงโทรมาสอบถามนะครับ ตอนนี้ลงเดือนมิยอหกสี่ ถ้าคิดว่านานจากนี้นานกว่านี้ไม่น่าจะอยู่แล้วนะครับ ยังไงก็โทรมาเช็คโทรมาสอบถามได้นะครับสำหรับวันนี้ เอส บี Motor ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ